สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนทำอะไรรวยหมื่นล้านอั๋น ภูวนาทดึงสติคนดราม่ากินองุ่น 200,000 ทำเอาหลายคนต่างก็อึ้งไปตามๆกันเมื่ออั๋น ภูวนาทได้รีวิวองุ่นที่แพงที่สุดในโลกซึ่งองุ่นดังกล่าวมีราคาสูงถึงเกือบ 200,000 บาทโดยเจ้าตัวได้อัดคลิปวิดีโอพร้อมกับพูดอธิบายถึงเหตุผลความแพงขององุ่นพวงนี้โดยบอกว่าเป็นองุ่นที่ import มาจากประเทศญี่ปุ่นพันธุ์รูบี้โรมันอยากกินต้องแย่งกันประมูลราคาสูงถึง 190,000 บาทตกลูกละ 7,700 บาทซึ่งทั้งปีมีแค่ 2,400 พวงเท่านั้นตอนนี้หลายคนที่ติดตามต่างทึ่งอย่างมากในความราคาแพงขององุ่นพวงนี้ถ้าไม่รวยจริงก็กินไม่ได้และหลังจากที่มีการนำเสนอข่าวดังกล่าวไปงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์ถึงราคาขององุ่นพวงดังกล่าวอย่างมากมายล่าสุด TikTok อันจับ Family Fan Club ก็ได้มีการนำคลิปอั๋น ภูวนาทพูดถึงเรื่องดราม่าองุ่นพวงละ 190,000 บาทซึ่งในคลิปดังกล่าวอั๋นอธิบายได้อย่างละเอียดเอาไว้ว่าถ้าคุณเกลียดเขาก็อย่าไปติดตามเขาดีชีวิตมันง่ายจะตายทุกอย่างมันมีทางเลือกถูกไหมจ๊ะเช่นเดียวกันองุ่นก็มีทางเลือกกินกิโลละ35 บาทก็ได้ก็กินไปฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรฉันก็กินถูกแพงฉันก็กินกินแล้วไม่อร่อยฉันก็บอกว่าไม่อร่อยกินแล้วอร่อยผมก็บอกว่าอร่อยมันก็มีแค่นี้ไม่เห็นมีอะไรเลยจบท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice News ขอบคุณครับ